ไปดูเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคดิจิทัลนะครับ โดยดีป้าเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลจัดกิจกรรม เอ ไอ Transformation Roadshow ครั้งที่ สาม ที่จังหวัดสงขลานะครับหนุนภาคธุรกิจเกษตรกรใช้เทคโนโลยีเสริมศักยภาพสู่เศรษฐกิจไทยยั่งยืนครับ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้านะครับเดินหน้าขยายผลโครงการ เอ ไอ Transformation Roadshow ต่อเนื่องทั่วประเทศ ล่าสุดจากกิจกรรมครั้งที่ สาม ที่จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนครับเพื่อส่งเสริมให้ภาคธุรกิจผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และเกษตรกรในพื้นที่ภาคใต้ได้เรียนรู้และนำเทคโนโลยีดิจิทัลรวมถึงปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเปิดเผยว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลในระดับภูมิภาคพร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเกษตรเข้าใจการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพโดยดีป้าตั้งเป้าส่งเสริมให้ผู้ประกอบการกว่า หกร้อย รายทั่วประเทศเข้าร่วมเรียนรู้และทดลองใช้เทคโนโลยีผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อปและ Business Matching เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางธุรกิจในอนาคตดีป้ามุ่งผลักดันการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับศักยภาพเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะในภาคธุรกิจท้องถิ่นและภาคเกษตรซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทยอยากให้ทุกคนเห็นว่า เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่คือเครื่องมือที่ช่วยให้ธุรกิจเติบโตได้จริงครับ
ในกิจกรรมครั้งนี้นะคะยังมีการจัดแสดงผลงานโชว์เคส นวัตกรรมเทคโนโลยี เอ ไอ จากภาคเอกชนและสตาร์ทอัพไทย พร้อมเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในการนำ เอ ไอ มาพัฒนาโมเดลธุรกิจจริง อาทิการใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลการตลาด การบริหารจัดการเกษตรอัจฉริยะ และการใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มผลผลิตภาคเกษตรกรรม ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการและเกษตรกรในพื้นที่เป็นจำนวนมากด้านนายต่วนยะยา ตูแวลอเซง เกษตรกรเจ้าของสวนผสมผสานพื้นที่ สิบห้า ไร่ ทำประมงปศุสัตว์และทำนา ในอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีเปิดเผย ภายหลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ว่า เมื่อก่อนเคยนำระบบ เอ ไอ ผ่านแพลตฟอร์มระดับลิงก์มาช่วยในการควบคุมการให้น้ำในสวนมาก่อน พบว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกได้อย่างมาก เมื่อได้เรียนรู้ในเรื่องของ เอ ไอ เห็นว่าช่วยให้การทำงานในสวนง่ายขึ้นมาก ประหยัดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ลดภาระด้านแรงงานและค่าใช้จ่ายได้จริง ตั้งใจสมัครใช้แพลตฟอร์ม เอ ไอ แบบฟรี หก เดือน จะนำเทคโนโลยีที่ได้เรียนรู้มาปรับใช้ในสวนของตัวเองเพื่อเป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ในชุมชน ได้เห็นว่าการใช้เทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องยาก
ส่วน เอ ไอ เนี่ยช่วยให้ในการทำอาชีพของเกษตรกรเนี่ยคือตรงที่ว่า ลดลดแรงงาน อย่างเช่นที่ทำอยู่ก็คือให้ระบบน้ำ ในการเพาะปลูก แล้วก็การปล่อยน้ำให้เป็นเป็นเวลาเวลาที่เรากำหนดไว้ ตรงนี้ที่เรามีปัญหามา เราก็เอา เอ ไอ นี่แหละมาแก้ปัญหาให้ เอ ไอ เนี่ยที่เราจะเพิ่มก็ในฟาร์มเนี่ยก็อาจจะเป็นในการ ทำให้เนื้อของเราที่มีคุณภาพ อย่างเช่นที่ผมทำคือเป็นฟาร์มแกะ เราเราจะมาประยุกต์ตรงนี้ฮะแล้วก็ให้ดูแลเรื่องเรื่องอาหารสัตว์ที่ที่ต้องให้มีคุณภาพ เราก็ต้องอาศัยเรื่อง เอ ไอ เข้ามาครับ แรกๆนี้ก็อาจจะงงๆอยู่ฮะแรกๆเพราะว่าเราเราไม่ได้ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้ด้วยไง ก็พอเริ่มใช้เนี่ยเราก็มีมีประโยชน์แล้วก็พยายามจะให้ ให้ให้ตอบโจทย์กับอาชีพเราโดยตรงเลยครับ เอ ไอ วันนี้ถามว่าถ้า ถ้ากับเกษตรกรเนี่ยเราเราเราต้องทำให้ได้อะครับเพราะว่ายุคนี้ทุกคนก็มีโทรศัพท์อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มเรื่อง เอ ไอ เข้ามาในวางระบบ ในฟาร์มก็ในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องมองว่า เราต้องทำให้ให้เป็นด้วย ถ้าทำไม่เป็นนี่มันก็ ยุคเราก็มันไม่ใช่ไง เพราะว่าเพราะว่าเรา ทำเกษตรนี่มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมาก พอมา เอ ไอ เนี่ยเราช่วยได้ แต่ถ้าเราวางได้ระบบระบบหนึ่งอ่ะอาจจะช่วยได้เยอะครับครับที่ผมได้กับกับเดป้าเนี่ยเป็นเป็นระบบน้ำพอมาสัมผัสเราก็ได้หน้างานเองอ่ะหน้างานเองเนี่ยเพราะว่าเออ ได้ประโยชน์มากๆเลย
สำหรับกิจกรรม เอ ไอ Transformation Roadshow จะจัดขึ้นทั้งหมด แปด จังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่พิษณุโลก เชียงใหม่ สงขลา ภูเก็ต ชลบุรี อุบลราชธานี และขอนแก่น รวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับ โดยภายในงานมีกิจกรรมอบรมเวิร์กช็อปการบ่มเพาะทักษะดิจิทัล การให้การปรึกษาเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญ การเชื่อมโยงเครือข่ายทางธุรกิจ เพื่อให้ผู้ประกอบการไทยพร้อมรับมือกับเศรษฐกิจดิจิทัลในยุคใหม่ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทรานส์ฟอร์เมชั่น ดอท ดีป้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดีป้า Thailand นะครับ โทร ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด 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 แปด และ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง ห้า เจ็ด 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 แปด ครับ